เดี๋ยวเจอกันนะครับ ที่ จี เอ็ม เอ็ม Lighthouse นะครับกับ Two Brothers แผนลวงรักฉบับพี่ชาย ตึงตึงหล่อสวยหล่อสวยหล่อเออตึงตึงตึง
หนึ่งสอง ยกมือนะคะหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสอง โอเค
มาแล้วนะครับ
สวยครับ
กินอยู่นั่นเหรอ
พี่อ้าวสวัสดี คนนี้แหละครับผู้กำกับคนที่ทำให้มีเสียงกรี๊ดเมื่อกี้นะฮะเสียงกรี๊ดดังมากนางเอกนะฮะนี่ พระเอกตัวเล็กๆทั้งหลายแล้วก็คนนี้เลยผู้กำกับร้อยล้านนะฮะตอนนี้ฝากไว้หมดเรียบเรียบร้อยแล้วนะฮะธนาคารอะไรฮะธนาคาร
สวัสดีครับ เล่นเรื่องอะไรเรื่องอะไรเราอ่ะ
Two Brothers ครับผม
เออเฮ้ยเพิ่มเป็นตรีได้เปล่า
นึกว่าจะถ่ายรูป นึกว่าจะถ่ายรูปอะไรนะ
<laughs> เพิ่มเป็นตรีได้เปล่า
คุยได้
เออ
มาดิมาดิไหนบอกพี่โอเลย
เฮ้ย ไม่แน่นะไม่แน่
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูมันดีดูมันดีดิ
เอ้ยเดี๋ยวเจอ
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
สองรูปหนึ่งนะคะ สอง โอเคค่ะ
คุณ คุณทำไมคุณแบ๊วอย่างเงี้ยคะ เออ กระดิกได้ด้วยเออ